ลูกค้าต้องเชื่อใจ แล้วก็เชื่อฝีมือช่างด้วย ตั้งแต่ตัดผมมานี่ช่างยังไม่เคยโดนลูกค้าเลยนะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ รีบนิดนึงนะครับ ไม่โดน ลูกค้าเราเอง ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องหูนะ ไม่ต้องมาห่วงเรื่องหู นี่ ช่างใส่ใจกับเรื่องหูของลูกค้ามาก นิดเดียว บอกให้หลับตาไง ไม่ต้องจำเรื่องดูหรอก ไม่โดนหู นอนฉันก็ง่วงแล้ว ปิดไฟนอนแล้ว สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้มาดึกนะเรา ไปไหนมาเลย ทำไมมากับบ้านนี้ นี่ร้านจะปิดแล้วนะ เอาทรงเดิมเนาะ ลองทรง เหมือนเดิม โอเค วันนี้นี่ผมนุ่มขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อน อ่า รู้สึกว่าพักนี้นี่ลูกค้าผมจะนุ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เหมือนตอนที่เรามาตัดเอ่อครั้งแรกอะ อันนั้นช่างนี่ จำไม่เคยลืมเลยนะ เอาตอนเดิมเนาะ ไม่ยาวมากแล้วก็ ไม่สั้นมาก ดึกป่านนี้แล้ว ทานข้าวมายังเอ่ย เรียบร้อยเนาะ ขอไปด้วย กลางคืนนี่ก็ดีเหมือนกันนะลูกค้าเนาะ มันเงียบดี ช่างก็ชอบนะกลางคืนเนี่ย ไม่ร้อนด้วย กลางคืนนี้ไก่นอนแล้ว บางทีลูกค้าอาจจะรำคาญเสียงไก่ ช่างต้องขอไปลูกค้าด้วยนะ บางทีไก่ชาวบ้านแถวเนี้ยเอ่อ ขันเก่งไปหน่อย แต่วันนี้เขาน่าจะนอนแล้วล่ะไก่ คันทีหนึ่งลูกค้าสะดุ้งตื่นมาเลย ตอนที่ช่างเปิดร้านซาลอนริมทางแรกๆเลย รู้สึกว่าไก่ข้างบ้านนี่แย่งซีน แย่งซีนซีนนั่นแหละ ช่างไปหมดเลย พรุ่งนี้ไปไหนเอ่ย พรุ่งนี้ก็วันหยุดเนี่ย วันอาทิตย์ใช่ไหมพรุ่งนี้ น่าจะ บางทีช่างก็ลืมนะ อยู่บ้านเนาะ ดีแล้ว อยู่บ้านก็ดี ปลอดภัยดี ค่าบ้านเยอะไหม ทุกวันนี้ ยังเหมือนเดิม นั่นแหละ จะได้เก่งๆ เวลาเจอปัญหาอะไรนี่ภายนอกมาข้างหน้าเนาะ เป็นการฝึกทักษะไปในตัว คิดในแง่ดีไปก่อน ดีกว่าไม่มีการบ้านให้ทำ เราจะได้ฝึกสมองมาในตัวด้วย แต่บางทีก็เยอะเกินไปนะเออ สมัยตอนที่ช่างเรียนเนี่ยการบ้านไม่เยอะนะ มีนิดเดียว มีแค่ วิชาสองวิชา ไก่ไม่มีหรอก มีแต่เสียงหมาเห่าตอนดึกๆ เข้าไปครับ กลางวัน กลางวันโดนไก่แย่งซีนไป ตกดึกมาเนี่ยก็โดน เออ เจ้าสุนัข แย่งซีนเก่งเหมือนกันนะลูกค้าเนาะ หวังว่าลูกค้าจะเอนจอยไปกับเสียงบรรยากาศรอบข้างนะครับ อาจจะมีเสียงของหมาเห่าบ้าง เสียงมอเตอร์ไซค์แว้นบ้าง เสียงของรถบรรทุกบ้าง พอเป็น อ่า ยังไงล่ะ เป็นเพื่อนยามหลับนอนลูกค้าได้บ้าง นะ และ จะได้เพลินๆหน่อยเวลาตัดผมไปแล้วก็ฟังเสียงรอบข้างไป ไม่ใช่แค่ฟังเสียงช่างบ่นอยู่ฝ่ายเดียว บางทีลูกค้าก็คุยกับช่างบ้างก็ดีนะ ปล่อยให้ช่างพูดอยู่คนเดียว ทุกวันเลย ลูกค้าคุยไม่เก่งหรอก ไม่โดนหูหรอกนะ พรุ่งนี้ไม่ไปเที่ยวไหนใช่ไหมอยู่แต่บ้าน ดูละครดูซีรีส์ อ๋อจริงๆซีรีส์นี่ช่างไม่ได้ดูนานแล้วนะ ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ย เขา เขาเล่นจบไปเป็นเรื่องแล้วช่างเพิ่งดูได้แค่ตอนเดียวสองตอน จนเรื่องใหม่มาแล้วช่างยังไม่ดูเรื่องเขายังไม่จบเลย ยังไงฝากลูกค้าฝากดูเพื่อนช่างเลยนะไม่ใช่ ฝากดูเผื่อช่างด้วย แล้วก็มาตัดผมรอบหน้านี่ก็ อ่าเล่าให้ช่างฟังด้วยว่ามันเป็นยังไง มาดูท่าแล้วช่างอาจจะไม่ว่างดู ลูกค้าค่อนข้างเยอะ ขอโทษนะ บางทีช่างก็โดนหัวลูกค้าบ่อยเหมือนกันนะ ลูกค้าไม่ต้องตีช่างหรอก ใจเย็นๆนะ โดนมาเบาเอง เราต้องซอยนิดหน่อยนะครับ สับหน่อย ผมลูกค้าหนาเกินไปอ่ะ ช่างต้องสับออกเยอะเลย บางวันลูกค้ากินผงชูรสบ้างก็ได้นะ จะได้เบาบางลงบ้าง ผมเยอะๆหนาๆช่างก็ต้องสับอ่านานหน่อย ลูกค้าหลับได้เลยนะ ถ้าเสร็จเดี๋ยวช่างปลุกเอง ไม่ต้องห่วง แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องใบหูด้วยนะ ช่างมีประกันให้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวหูจะขาด ไม่โดนแน่นอน ลูกค้าต้องเชื่อใจอ่า แล้วก็เชื่อฝีมือช่างด้วย ตั้งแต่ตัดผมมานี่ช่างยังไม่เคยโดนลูกค้าเลยนะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่กระโดดหรอกนะ ล้อเล่น ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว รีบนิดนึงนะครับ ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้านี้ออกเยอะไหม ไม่เยอะนะนิดเดียว บางทีช่างก็ลืมนะ บางทีช่างก็ลืม ลูกค้าต้องย้ำช่างด้วยนะ ไม่โดน ลูกค้าเราเอง ไม่ต้องระแวงขนาดนั้นหรอก พักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายให้สบาย ไม่ต้องกังวลอะไร นะครับ คิดซะว่าเรา เราฝันว่าได้ตัดผมก็แล้วกัน คิดซะว่าเราฝันว่าได้ตัดผมก็แล้วกัน ตื่นขึ้นมาเนี่ยอ๋อได้ทรงผมที่ถูกใจอะไรประมาณนั้น ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องหูนะ ไม่ต้องมาห่วงเรื่องหู นี่ ช่างใส่ใจกับเรื่องหูของลูกค้ามาก นิดเดียว โอเค ช่างต้อง กันไหล่ผมนิดหน่อยนะ ลูกค้าไม่ต้องขยับนะนอนนิ่งๆแล้วก็ผ่อนคลายไม่ต้องกลัวไม่มีคนของช่างไม่ต้องกลัวมีคนช่าง ช่างชำนาญในการเรื่องนี้มากลูกค้าไม่ต้องกังวล หลับตาผ่อนคลายหลับตาครับผ่อนคลายผ่อนคลายโอเคนะ บอกให้หลับตาไง ไม่ต้องจำเรื่องดูหรอกไม่โดนหู ไม่บาดลูกค้าได้ง่ายหรอกนะ มันต้องโกนออกนะครับลูกค้า มันต้องโกนออก ถ้าไม่โกนนะมันก็ไม่สวยงาม ตัดผมเสร็จก็ต้องกันเส้นผมนิดนึง เห็นไหมเสร็จแล้วนิดเดียว นิดเดียวจริง ดูลูกค้าพะวงเหลือเกินนะ บอกให้หลับตา ก็ไม่ยอมหลับตา กลัวอะไรก็ไม่รู้ ตัดมากันกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ ตัดด้วยกันมาตั้งหลายครั้งแล้ว ช่างก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนี่ ช่างก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนี่ ขออภัยบางที ช่างก็พูดเร็วเกินไป หวังว่าลูกค้าคงจะชินแล้วล่ะ นิดหน่อยนะครับ จะเสร็จแล้ว นิดเดียว กังวลหนักเดี๋ยวก็ตัดวัดทิ้งหมดหัวซะหรอก ลูกค้านี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เห็นไหม วันนี้ส่งผมลูกค้าถูกใจช่างมากๆเลยโอ้ ถูกใจลูกค้าไหม ถูกใจอ่ะเนาะ โอเคครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย กลับไปก็สระผมด้วยนะ สระผมแล้วก็ นอนพักผ่อนนะครับคุณลูกค้าพรุ่งนี้วันหยุดก็ ทำวันหยุดให้เป็นวันที่สดใสคุ้มค่ากับการพักผ่อนของเรานะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่าช่างเห็นลูกค้าตั้งแต่เดินเข้ามาร้านแล้วรู้สึกลูกค้านี่มีความกังวลใจเหลือเกินนะครับ โดนแม่ดุมาใช่ไหมหรือว่าโดนที่คุณครูดุมาที่โรงเรียนไม่ต้องกังวลอะไร เรื่องที่โรงเรียนเขาปล่อยไปที่เรื่องโรงเรียนเรื่องที่บ้านเป็นที่พักผ่อน เป็นที่ให้เราปลอดภัยแล้วก็ต้องพักผ่อนนะครับ เข้าใจไหมคุณลูกค้าที่น่ารัก กลับบ้านได้แล้วดึกแล้ว เดินทางปลอดภัยนะครับ คืนนี้ฝันดีนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ ไม่เอาตังค์ ตัดให้ฟรี วันนี้ช่างใจดี โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว นอน ฉันก็ง่วงแล้ว ปิดไฟนอนแล้ว